กลับมาแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว สวัสดีแฮปปี้สวัสดีสวัสดีดีใจดีใจดีใจไหม อยู่ข้างหลังเห็นหน้ามาอยากเห็นหน้ามา ทำไมขาเปียกทำไมขาเปียก จะไปไหนอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก เปลี่ยนชุดก่อน ตัดเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดโกนได้ยินไหม นี่อยู่นะ มันไม่ใช่ขนมมันนั้นนะมันเป็นเห็ดหอม กินอยู่เหรอ พายเห็ดหอม ของคนกินเจ แบรี่ถ้าจะกินนั่งลง แบรี่ แบรี่นั่งลง นั่งลง อ่าโอเคไม่กินให้แฮปปี้ นั่งลง <laughs> นั่งลงกินไหม โอเค แบรี่ไม่กิน แฮปปี้เขานั่งแล้วนะ นั่งลง แบรี่นั่งลง แบรี่นั่งลง อ่ะแฮปปี้เก่งมาก แบรี่นั่งลง <laughs> ขอโทษ แบรี่นั่งลง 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 ให้แฮปปี้นะแฮปปี้เก่งมากแบรี่นั่งลง นั่งลง นั่งลง เด็กดื้ออดกินอืม โอเค
สำรวจโลก กับแฮปปี้แบรี่ โลกของแฮปปี้แบรี่ก็อยู่แค่หมู่บ้านนี่แหละค่ะ กับสนามฟุตบอล กระต่ายไปซ่อนละ ปีโป้ไปซ่อนละ มีแมลงตัวหนึ่งเกาะอยู่บนจมูกกระต่าย เลี้ยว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 ไปบ้านจุ๊มเหม่งกัน จุ๊มเหม่ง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 มีอะไรจุ๊มเหม่งมีอะไร จุ๊มเหม่งอยู่ไหมจุ๊มเหม่งอยู่ไหม จุ๊มเหม่งอยู่ไหมจุ๊มเหม่งอยู่ไหมอาจารย์เอ๋จุ๊มเหม่งอยู่ด้วย ว้าว จุ๊มเหม่งอาบน้ำหอมๆเลย อาบเสร็จแล้วเหรอคะ เป่าขนเรียบร้อย หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว กลิ่นแปลกไหมแมรี่ น้องหอมแล้ว น้องหอมแล้วน้องจุ๊ม หอมจังเลย หอมฉุยๆเลย เออ เก่งนะ ไปแล้วไปก่อนเดินก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นกับน้อง เดี๋ยวน้องไปเดินตอนเย็นค่อยเล่นกัน
อาจจะฮอดมื้อนี้แล้วหกโมงเพราะว่าไปมื้อนี้ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ฮอดอังกฤษอยู่ประมาณ ประมาณหกโมงแลงทุ่มหนึ่งของเฮา เช้าไป
อืมกี้ก็ไปเล่นกับนั่นสองตัว
อืม กระต่ายไม่อยู่กระต่ายไม่อยู่ เดินมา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  จุ๊มเมงจุ๊มเมงจุ๊มเมง พี่แบรี่ร้องเรียกแล้ว ทำไมตัวร้อนจัง ฮะตัวร้อนจัง
รอบที่สิบแล้วเหนื่อยเมื่อกี้นั่งพัก
อ๋อเหนื่อย <laughs> กินน้ำกินน้ำนะกินน้ำ
เดี๋ยวไปกินน้ำรอบนี้ไปหากินน้ำ
เดิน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 
ไปหากันถ่าย
เห็นเหรอเห็นกระต่ายเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปดูไหมไปดูไหม ดีโด มีสองตัวดีโดกับปีโป้ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรปีโป้อ่าชื่อปีโป้แน่เลยหัน
อืม
ปีโป้ จุ๊มเมง จุ๊มเมง กระต่ายไม่สนเลย ปีโป้ ปีโป้ ไม่เดินเลยอ่ะ พี่โป๊ะ เขาไม่ขยับเลย
จุ๊มเหม่งอะถ้าถ้าคุณไม่ล้อมรั้วอย่างเงี้ยนะ โถ ปีนสบายเลยนะ
อ่า
ปล่อยให้ปีน
ดมกลิ่นกระต่าย ไปเดินต่อแล้วจุ๊มเอง
ไป
เดิน
อีกรอบ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วๆนะ
ไปเร็ว <laughs> ส่วนกระต่ายก็
มีกระต่าย ไปไปเร็วๆไป
ไป เดินเดินเดิน
ไปค่อยมาใหม่
บ๊ายบายกระต่ายบ๊ายบาย ไม่ยอม ไม่ยอมเลยอ่ะ
ไปเร็ว
ไปจุ๊มเองไป
ไป ไปเร็ว
นั่งนั่ง ไปเดินไปเดินไปเดิน มามามา เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็ว
เราต้องเดินก่อนหลายรอบ ไปเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนครับ
เดินไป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  ไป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 เดี๋ยวตามไป ไปครับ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  เร็วไปเร็วไปเร็ว ใครตะกุยใครตะกุย แม่เจ็บนะแม่เจ็บนะหืมหืม